สวัสดีจ้า สวัสดีพ้อกันสายๆ วันหยุดนะคะ ตื่นขึ้นมาก็มาเบิ่งข่าวสารบ้านเมืองเฮา สำหรับข่าวสารบ้านเมืองพุ้นนะ <laughs> เว้าคือพี่น้อง ไอ้ข่าวสารอีหล่าเนี่ยล่ะค่ะ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับแม่บัวนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เปิดช่องเวิร์กพอยต์พี่น้อง พ้อข่าวบันเทิงออนซอนหลายพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาดังอีกแล้ว ออกข่าวช่องทีวี ช่องเวิร์กพอยต์ ข่าวกับพี่ไลอันเนาะพี่น้องเนาะ พี่ตุ๊กกี้เพิ่นเอามาออกมาอ่านข่าวให้ฟัง ชื่นอกชื่นใจ ดีอกดีใจ เด็กลูกสาวเฮาดังอีกแล้วพี่น้อง โด่งดังอีกแล้ว มื้อนี้กะอีหล่ากะเต็มหน้าฟีดพี่น้อง หมอดูหมอใจเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้ฟังก็เข้าไปเบิ่งเด้อ ในเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ เพิ่นเอามาอัปเปิด นี่ให้เฮาได้ฟังได้ชมมิวสิกวิดีโอน่ารักน่ารักแล้ว อีหล่าก็ตัวน้อยๆ ใส่ชุดแดง พี่ไลอันก็น่ารัก ลูกทุ่ง ผู้หนึ่งก็เด่นทางลูกทุ่ง ผู้หนึ่งก็เด่นทางหมอลำ แต่อีหล่าเฮาก็ลูกทุ่งก็บ่ใช่ย่อยเด้อค่ะ นางก็ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมากนะ ถ้าใครได้เคยฟังเพลง นางก็เป็นสายประกวดเหมือนกันนะคะ สายลูกทุ่งเหมือนกัน แต่นางก็มาสายหมอลำซิ่ง คือมันสิได้เปรียบพี่น้อง ได้เปรียบหยังติ หมอลำนางก็ได้ ลูกทุ่งนางก็ได้ ลูกทุ่งอินดี้นางก็ร้องดี ถ้าพ่อๆ แม่ๆ เคยฟังไอ้อีหล่าร้องเพลงของพี่อาร์มชุติมาเนาะ หลายๆ เพลงที่ไอ้เพิ่นร้อง ตอนไปห้องอัดเพิ่นก็สิร้องใส่กีตาร์ เพราะมากค่ะ เข้าไปหาเบิ่งเด้อในเพจ ในเฟซเพิ่นแชร์ไว้หลายหลายเพจอยู่ อีหล่าร้องเพลงใส่กีตาร์ ไพเราะมากค่ะ แล้วก็มื้อนี้มีงานที่เต่างอยสกลนครเนาะ ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มาเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมเสื้อผ้าพี่น้อง ก็ไปเจอชุดเพิ่น ชุดหยังติ ชุดที่อีหล่าขึ้นเวทีครั้งแรก สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เสื้อขาวกางเกงดำตัวนั้น เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสีดำ อีหล่าว่าหาตั้งโดนพ้อแล้วว่าซั่น เพิ่นก็เอามาจัดแจง เดี๋ยวคงสิได้เห็นอีหล่าใส่เนาะพี่น้องเนาะ กะคอยเป็นกำลังใจ ผู้ใดอยู่ใกล้เต่างอยก็ไปเด้อค่ะ ไปเบิ่งไปให้กำลังใจลูกสาว บัตร 100 บาทค่ะ ทำบุญ พ่อกานต์ชัยเพิ่นก็ไปฮอดวัดแต่เช้าแล้ว เพิ่นไปรายงานข่าวแต่เช้าแล้วค่ะ สถานที่กว้างขวางว่าซั่น <laughs> เวทีก็จัดเรียบร้อยแล้ว เวทีจัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เย็นๆ ก็อากาศดีๆ ก็ไปนั่งเบิ่งหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ ข้างทุ่งนา ข้างวัดสิเป็นทุ่งนา บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดี บ่จื้นบ่จือค่ะ หน้านี้บ่แม่นฤดูฝนเนาะ บ่มีฝนตก มีแต่ลมวอยๆ แล้วก็นั่งเบิ่งหมอลำ โอ้ย อิจฉาชาวเต่างอยเด้เนาะ เบิ่งเพื่อแม่บัวแหน่เด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งลูกสาวหล่าเพื่อแม่บัวแหน่ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนล่ะค่ะ อากาศก็เริ่มสิดีแล้วล่ะค่ะ สิบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ หรือว่าแม่บัวอยู่กรุงเทพฯ แม่บัวอยู่กรุงเทพฯรู้สึกว่าอากาศสิเริ่มสิเข้าเหาะ สิบ่ค่อยหนาวล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ยังถือว่าดีอยู่ ดีกว่าทุกๆ วัน แต่ว่าเราก็จะมีตอนเช้าเราก็จะมีฝุ่น เราก็คิดว่าเป็นหมอกเนาะ ไอ้ฝุ่น PM หนาแน่นอยู่ค่ะ ตอนเช้าก็ผู้ใดออกนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือด้วยนะคะ ดูแลตัวเองนิดนึง ออกบ้านใส่แมส ดูแลสุขภาพ อย่าให้ไอ อย่าให้จาม พี่น้อง ดูแลตัวเอง ช่วยกันดูแลคนข้างๆ ด้วยนะคะ เราอยู่ในเมืองกรุงเราก็ต้องสู้ สถานการณ์เป็นจั่งใดเฮาก็ต้องไป พี่น้อง เฮาก็ต้องสู้เนาะ ผู้ใดอยู่บ้านนอกอากาศดีๆ ก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดได้มีโอกาสไปอยู่ที่ที่อากาศดีๆ ก็ตักตวงให้เยอะๆ หาความสุขให้เยอะๆ อันใดเป็นพลังบวกกะเติมเข้ามาในใจเยอะๆ ค่ะ พ่อลูกเพิ่นกะแยกกันเฮ็ดงานอีกเนาะ พ่อโจก็เข้ามากรุงเทพฯ เข้ามากทม. มาดูงาน มาคุยงาน ช่วงนี้พ่อโจก็จะเป็นรับเชิญ ไม่ได้เป็นประจำที่วงสาวน้อยนะคะ เพิ่นจะเป็นดารารับเชิญค่ะ ร้องมื้อละเพลงสองเพลง หรือว่าอาทิตย์ละเพลงค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่ารัก เวลาโดนๆ พ่อได้ขึ้นเวทีทีก็สิแบบกระโดดโลดเต้น กระโดดโลดเต้นเด้งดึงกับลูกสาวกับพี่หมอนอิงเนาะ เป็นบรรยากาศที่น่ารัก ผู้ใดได้ไปเบิ่งช่วงนี้แบบ แม่บัวว่ามีความสุข แล้วก็ได้กำไรเนาะ ได้กำไรหยังติ พี่หมอนอิงก็เต้น พ่อโจก็เต้น ได้ไปเข้าไปเบิ่ง ได้ไปเบิ่งแบบว่าเพิ่นแสดงน่ารักน่ารักอะ คือการแสดงที่บ่ค่อยได้ บ่ได้มีเป็น เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เพิ่นบ่ได้มีสคริปต์พี่น้อง การแสดงของพ่อกับลูกไม่มีสคริปต์เลย พี่หมอนอิงก็ไม่มีสคริปต์ สดเลยค่ะ คือจั่งมื้อหนึ่งพ่อเพิ่นว่า โอ้ย คือได้มาลัยหลายแท้ ว่าซั่น แบ่งพ่อแหน่ <laughs> ว่าซั่น ถ้าผู้ใดสังเกตเห็นเนาะ เพิ่นสิ ปิดปากแล้วก็สั่นหน้าเด้อ จะแม่นคือน้องลำแพนพี่น้อง ท่านี้เหมือนน้องลำแพนมากเลย แม่บัวดูแล้วก็เอ็นดูเนาะ แล้วก็แสดงความยินดีกับ 00 ใครที่ได้ดูคลิปเถ้าแก่น้อยเนาะ อีหล่าก็เว้า แม่บัวก็เบิ่ง แม่บัวก็ลืมคิดพ้อพี่น้อง แล้วก็คือแม่บัวเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้อ ไม่ค่อยไปใต้ดินเท่าไหร่ ซื้อแต่รัฐบาลเนาะ ใบสองใบสามใบพอได้ลุ้น แต่ว่ามาเบิ่งคลิป โอ้ย ว่าซั่นดอก ผู้ใดได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดถืกผู้ใดได้ก็ดีใจนำ อีหล่าก็เว้าตรงๆ เลย พิธีกรเพิ่นก็ถาม เพิ่นก็ว่า อีหล่าว่ามันสิออก 00 นั่นล่ะว่าซั่น คือนางพูดแบบมั่นใจมากเลยนะวันนั้นน่ะ พูดแบบมั่นใจมากเลย ก็ดีใจ ดีอกดีใจสำหรับผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภนำอีหล่าเนาะ จะได้ไป ผู้ใดได้หลายก็คือคิดคือแม่บัวล่ะ เวลาแม่บัวได้โชคนำอีหล่า แม่บัวก็สิไปให้ทิปหน้าเวที เฮาบ่ได้หลายพอได้ให้มาลัย เฮาก็ให้เป็นทิปมือค่ะพี่น้อง แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเนาะ ที่เราได้ให้ คนที่ให้อะมีความสุข เรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ให้ลูก ได้ให้ทิป ได้ให้อีหล่า ได้เห็นหน้าใกล้ๆ ก็มีความสุข ได้ไปนั่งฟังเพลง ได้ไปนั่งฟังเพลง ได้ไปนั่งฟังนางร้องเพลง ไปตั้งแต่ซาวด์เช็คเลยแม่บัวนั่น คันไปเบิ่ง ไปตั้งแต่ซาวด์เช็คเลย เช็คซาวด์ฟังไป มีความสุข ยิ่งช่วงนี้บรรยากาศดีๆ เนาะ ผู้ใดไปกะดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งอีหล่าบรรยากาศดีๆ เบิ่งแล้วเพลินๆ ก็อย่าลืมเชียร์ อย่าลืมเข้าไปเชียร์ ไปสนับสนุน ส่งกำลังใจด้วย เราต้องเชียร์ ต้องโหวตลูกสาวด้วยนะคะ คมชัดลึกอวอร์ด อุ๋งอิ๋ง KA36 นะคะ อย่าเพลิน อย่าเชียร์เพลินอย่างเดียว ต้องโหวตด้วยนะคะ ต้องโหวตด้วย โหวตให้ลูกสาว ผู้ใดสิว่าบ่อยากได้รางวัลก็ซ่าง แต่เฮาอยากให้ลูกสาวเฮาได้ เฮาก็โหวตเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่นบ่อยากเสียเงินเสียทองก็บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่บังคับเพิ่น เฮาก็โหวตตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะ ซอยอีหล่า ดันอีหล่าให้ไปไอคอนสยามขึ้นบนเวทีเนาะลูกหล่าเฮา จ้า จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมช่องเล็กๆ ของแม่บัวด้วยนะคะ ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์หลายๆ แม่บัวก็จะตอบทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า